เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวคอมของคอมของพี่ผมเองครับ เพิ่งกลับมาจากพัทยานะครับ วันนี้นะครับผมเพิ่งเล่นไป ไม่กี่วันนี้มาเองเพิ่งสองวันนะครับ จะเป็นเมาส์ รุ่นที่อะไรไม่รู้ กล้องมันจะเบลอหน่อยครับ อันนี้คือตัวเปิดปิดมันนะครับ ตัวนี้คือเปิดปุ่มเปิดปิดนะครับ เดี๋ยวดูกัน ลองปิดนิดนึงปุ๊บมันก็จะปิดนะครับ แล้วผมชอบกดเล่นๆแบบนี้ มันสนุกดี เอาเอาเถอะ ต่อไปนะครับ จะเป็น หูฟังนะครับ หูฟังแบบ หูฟังเกมมิ่งนะครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็น เมาส์นะครับ เมาส์อันนี้เปิดประทุนได้นะ นี่เมาส์ใส่ อาร์ จี บี แล้วก็เปิดประทุนครับ เฮ้ยโคตรเท่นะครับ เปิด เปิดประทุนได้ ปิดปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคนมาด่า ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ เป็นสีเขียวตรงกลางนะครับ ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวจะจัดให้มันสวยหน่อยให้มันน่าเล่นหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเน็ต เดี๋ยว เพราะว่าผมถ่ายยังไงก็ถ่ายในกล้อง แล้วตอนนี้ไม่มีเน็ตนะครับ ก็ เดี๋ยวรีวิวตอนนี้เน็ตอีกทีหน่อย ต่อไปก็จะเป็นหน้าจอของเรานะครับ หน้าจอเนี่ยจะเป็นหน้าจอโทรทัศน์นะครับ จะเป็นหน้าจอโทรทัศน์ แล้วเนี่ย ผมเล่นเกม Minecraft อยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีเน็ตนะ ต่อไปเราไปรีวิวอย่างอื่นกันต่อดีกว่า ไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว คอมของเราเนี่ยครับ มีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ไม่มีการ์ดจอเลยนะครับ ถึงเล่น Free Fire ไม่ได้นะ นี่ สายทั้งหมด นี่จะเป็นโต๊ะคอมของทั้งหมดของผมนะครับ นี่ มีหม้อหุงข้าวอยู่ตรงนั้น ไป เป็นสายไฟนะครับ ต่อไปเป็นสายไฟ มาเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ทดลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเค ไป ผมลืมรีวิวอีกอย่างหนึ่งเป็นโต๊ะเก้าอี้นะครับ โต๊ะธรรมดาเนี่ยโต๊ะทำงานนะครับ อันนี้นานแล้วครับ โต๊ะทำงานเนี่ย รีวิวแล้วมันต้องรีวิวให้หมด โอเค ไปเล่นกันต่อเลยดีกว่า